อีกตัวช่วยหนึ่งก็คือศาสนาอิสลาม ในนี้มีคำตอบชัดๆว่าเราเป็นใคร และใครสร้างเรามาสร้างมาในฐานะอะไร และทำไมถึงสร้างขึ้นมา
بسم الله الرحمن الرحيم.
นั่นคือภาษาอาหรับในพระคัมภีร์อัลกุรอาน แปลเป็นไทยว่าด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาอย่างหาที่สุดมิได้ เมตตาตลอดกาลและตลอดไปไม่มีวันสิ้นสุด นี่คือการเปิดเผยความจริงครับว่ามนุษย์เป็นใคร ในพระคัมภีร์อัลกุรอานบทที่หนึ่งวรรคที่หนึ่งเมื่อคุณอ่านคำว่าหรือเปล่งวาจาออกมาว่าด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ ท่อนแรกครับด้วยพระนามของอัลลอฮ์ในนามของอัลลอฮ์ในนามของพระเจ้า ประโยคที่สื่อความหมาย ว่าจริงๆแล้วเราทุกคนมวลมนุษย์ทุกคนคือผู้แทนของพระผู้เป็นเจ้าบนแผ่นดินนี้บนโลกใบนี้ เพื่อให้ชัดเจนครับท่านผู้ชมลองนึกภาพว่าคุณเนี่ยได้รับมอบหมายจากกษัตริย์ของคุณให้ไปกล่าวปราศัยต่อประเทศอื่น เมื่อคุณเริ่มต้นกล่าวคำว่า ในนามขององค์กษัตริย์ พวกเขาจะรู้ทันทีว่าอ๋อ คุณนี่คือผู้แทนพระองค์ของกษัตริย์ เหมือนกันเป๊ะกับที่อัลลอฮ์พระเจ้าของเราให้คุณมาเกิดบนโลกใบนี้ ให้ทำสิ่งดีๆและกำชับให้คุณกล่าวว่า ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ก่อนที่คุณจะทำความดีทุกครั้งนะก็เพื่อให้ตัวคุณและทุกคนรู้ว่าแท้จริงแล้วคุณคือผู้แทนพระองค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนหน้าแผ่นดินนี้โอเคนะครับคุณเป็นมนุษย์คุณไม่ใช่สัตว์คุณไม่ได้มีบรรพบุรุษเป็นไวรัสหรือแบคทีเรียคุณเป็นมนุษย์ที่มีฐานะอันสูงยิ่งเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเจ้าเพียงหนึ่งเดียวแห่งสากลโลกและคุณมีตำแหน่งผู้แทนพระองค์คนที่เข้าใจจะอึ้งนะครับอึ้งว่าอะไรโอ้ ฉันนี่นอกจากจะไม่ใช่สัตว์แล้วนี่ยังมีตำแหน่งสูงขนาดนั้นเชียวหรือชีวิตมันพลิกผันนะครับและนี่ก็เป็นความจริงที่เราทุกคนควรจะรู้มาตั้งแต่เกิดแล้วเพราะอะไรเราต้องรู้เรื่องนี้ก็เพราะว่าหนึ่งนะมันเป็นความจริงสองเพื่อที่ชีวิตของเราจะได้เดินให้มันถูกทางครับไม่ใช่เดินตามทางสัตว์เราต้องเดินตามทางมนุษย์เพราะทางมนุษย์เนี่ยมันเป็นทางไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงทั้งในโลกนี้และโลกหน้า และก็มาถึงความจริงข้อที่สองครับที่จำเป็นต้องรู้เพราะพอถึงจุดนี้เนี่ยบางคนก็จะถามนะครับและทำไมอัลลอฮ์ต้องสร้างให้เราแต่งตั้งให้เรามาเป็นผู้แทนพระองค์ด้วยล่ะเรื่องในโลกนี้พระองค์จัดการเองไม่ได้หรือเสกเอาไม่ได้หรือทำไมต้องพึ่งพาเราด้วยต้องให้เรามาทำหน้าที่ด้วยอันนี้ตอบคำถามก่อนนะครับข้อที่หนึ่งอัลลอฮ์พระเจ้าของเรานั้น ไม่ต้องพึ่งอะไรเราเลยครับไม่ว่าเรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้น อำนาจของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่เกินจินตนาการของเรา หากพระองค์ประสงค์จะให้อะไรเกิดขึ้น พระองค์เพียงตรัสว่าจงเป็นมันก็จะเป็นแล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องช่วยอะไรพระองค์หรอกครับ ข้อที่สองที่พระองค์ให้เรามาทำหน้าที่ผู้แทนพระองค์บนโลกใบนี้นั้น ก็เพื่อให้เราได้มีโอกาสได้ทำความดี แล้วการทำความดีนี้จะทำให้เราได้มีโอกาสไปเป็นชาวสวรรค์ ไม่ลืมใช่ไหมครับ ยังมีชีวิตหลังความตาย ในชีวิตหลังความตายเราจะได้เป็นชาวสวรรค์ก็ด้วยการทำความดีครับท่านผู้ชม จะไปทำตอนไหนก็ทำตอนนี้นะครับ ตอนที่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ พระองค์กำลังให้เราพิสูจน์ตัวเองว่าเรานั้นคู่ควรจะเป็นชาวสวรรค์ของพระองค์ครับ ชาวสวรรค์เป็นยังไง ชาวสวรรค์ก็คือผู้ที่มีแต่ความสุขสบาย ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจใดๆทั้งสิ้น เราจะมีชีวิตที่สดชื่น มีชีวิตชีวา และได้รับทุกสิ่งอย่างที่ต้องการตามใจปรารถนา ตลอดกาลตลอดไปไม่มีวันสิ้นสุด นี่คือชาวสวรรค์ที่อัลลอฮ์จะดูแลปกป้องคุ้มครองอย่างดีที่สุด ไม่ใช่ดูแลแค่ร้อยปีพันปี โอเคพอแล้วนะ เบื่อแล้วทำลายทิ้ง ไม่ใช่ครับ พระองค์จะดูแลเราให้มีชีวิตที่บรมสุข ตลอดไปไม่มีวันสิ้นสุด ตลอดไปไม่มีวันสิ้นสุด คุณเข้าใจคำนี้ไหม ไม่มีวันสิ้นสุด คุณว่าผู้ที่จะให้รางวัลกับคุณขนาดเนี้ยเขาจะต้องรักคุณขนาดไหน จะต้องเมตตากับคุณขนาดไหน คำตอบของคำถามที่ว่าทำไมอัลลอฮ์ถึงให้เรามาเกิดบนโลกใบนี้ ถึงให้เรามาทำหน้าที่ นี่ก็คือคำตอบครับ ก็เพราะอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยความกรุณาปราณี ความเมตตาและความรักต่อพวกเราทุกคนอย่างหาที่สิ้นสุดไม่ได้ นี่ก็คือคำตอบที่แท้จริงว่าทำไมพระเจ้าถึงให้เราเกิดมาบนโลกนี้นั่นเองครับ
بسم الله الرحمن الرحيم.